ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นดีกว่าใน วีโก้นะครับคันนี้เป็นยังไงบ้าง
คันนี้เป็นวีโก้แหละคือทำสีรอบคัน
ครับ
เป็น stage หนึ่งช่วงล่างก็ stage หนึ่ง
ใช่
อะไรชุด body นี่เปลี่ยนแทบหมดเลย
ทีแรกที่มาเนี่ยจะเห็นได้ว่ารถเดิมๆเนี่ยค่อนข้างจะแบบเดิมจ๋าเลย
เดิมเลยแบบค่อนข้างที่คือตามอายุอ่ะจะมีโทรมบ้างสีแบบซีดๆบ้าง
ใช่ นั่นแหละอันนั้นแหละคือประเด็นเลย
ช่วงล่างแดงๆหน่อย
ใช่
อ่า
คราวนี้เจ้าของรถก็เลยบอกว่ามี concept ให้เราครับอยากให้เราแต่งให้ออกแบบดีไซน์ให้แต่ อยากได้เป็นเดิม
เป็นสไตล์เดิม
เราก็เลยครับทำสีใหม่เป็นสีเดิมนี่แหละ
ครับ
ใหม่รอบคันรอบนอกเป็นตัว stage หนึ่ง
อ่า
ในราคา 45,000 อันนี้จะแจ้งก่อนเลยนะครับในราคา
ใช่ ครับ
45,000 แล้วก็ใน step ช่วงล่างคันนี้ที่เราได้ลงคลิปไปเยอะๆแหละนะครับมี อะไรหลายๆอย่างคันนี้เป็นช่วงล่าง stage หนึ่งอยู่ในราคา
ครับ
15,000 บาท
ไม่รวมอะไร
ไม่รวมอะไร นะครับแล้วก็คันนี้เห็นไหม อยากให้เราจัดทรงแบบหล่อๆแล้วก็ยังอิงคำว่าเดิมได้อีก
ใช่
เราก็เลยจัดเป็นยาง BF KO3
ครับ
นะครับคันนี้เป็นระบบโช้คอะไรครับ
เป็นโช้ค Profender เป็นระบบ monotube
อ๋อ
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ก็มีการแบบปรับจัดทรงขึ้นมาให้รถดูสวยขึ้นให้รถดูแบบหน้าไม่มุดอ่ะให้ดูแบบหน้าแบบสง่าสง่าหน่อย
คือปกติในวีโก้เนี่ยเราจะเห็นหน้าทิ่ม
ใช่ครับ
และเราแบบหมดความสง่าเราก็เลยมีแอบ ขยับขึ้นอีกนิดนึงแต่เจ้าของรถผมว่าทรงแบบนี้เจ้าของรถน่าจะชอบ
นิดนึง ใช่ครับใช่ครับ
ยังอิงแบบมองเผินๆเนี่ยถ้าเราไม่พูดก็บอกว่าใน step เดิม
แต่ก็ยังมีคงลักษณะของไลฟ์สไตล์รถมันที่มีหน้าทิ่มๆหน้าทิ่มทิ่มนิดๆ
ในสไตล์นี้
ครับ
นะครับงานสีตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะเหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงแต่
ครับ
วันนี้มาอัปเดตภายในหน่อยดีกว่านี่ในการทำของเราเนี่ยเรามีการบิ้วภายใน นะครับใช้คำว่าเปลี่ยนหนังใช้เป็นหนังแท้
ใช่ครับเบาะ
นะครับหนังแท้เบาะพวงมาลัยจริงๆหัวคันเกียร์เปลี่ยนแล้วนะ
อ่า
เปลี่ยนแล้วแต่
ยังมาไม่ถึงใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาถึงแล้วแต่เราไม่อยากใส่เดี๋ยวเลอะมือ
โอเค
เดี๋ยวให้ใส่แบบตอนสุดท้ายแต่พวงมาลัยถ้าไม่ใส่ไม่ได้ว่ะ
ครับไม่ได้ต้องขับ
<laughs> ต้องขับก็เลยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเอา
ใช่ครับ
นะครับ
แผงประตูนี้ก็ทำใหม่หมดเลยนะพวกหนังอะไรเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ถูกต้อง ซักเบาะซักพรมตู้แอร์
ใช่ครับ
ระบบแอร์คันนี้หนาว
ระบบแอร์คันนี้บอกว่าใหม่ทุกอย่างแม้กระทั่งคอยเย็นนะครับวาล์วแอร์
ใช่
แล้วก็เป็นพวก กรองแอร์ทุกนี้ใหม่หมดเลย
พวกนี้ใหม่หมดเลย นะครับอ่ะมาดูด้านท้ายนี่ ดูด้านท้ายครับนี่เห็นไหมต้องบอกว่าเป็นวีโก้รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เขาบอกว่าเขากำลังหากันนะครับแต่แรกเจ้าของรถมาวันแรกผมถามไปว่าขายไหม นะเขาบอกเป็นรุ่น
ไง
VSC
VSC ใช่ครับ
นะครับเป็น VSC ตัวแรกนะครับก็อาจจะระบบอาจจะเยอะนิดนึงแต่ผมว่ามันเป็นรุ่นที่หายากนะครับอ่ะคันนี้มีการเปลี่ยนกันชนหลังใหม่นะครับคันนี้เลือกเป็นสีเทา
ใช่ครับ
เป็นกันชนตัวนอกด้วยนะ
ถือว่าเห็นได้น้อยนะกันชนสีเทาตัวนี้
ใช่ ทีแรก ในโครเมียมเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ารถอยากให้คุมโทนแบบ
ครับ
เปลี่ยนแนวบ้างอ่ะเป็นโครเมียมมา20 ปีแล้วอ่ะ
ถามว่า ดูสวยนะดูแบบ
ใช่
นวลดูแบบดูมีราคาดี
แล้วก็ชุดหูล่างหลังก็เก็บให้ใหม่ แวบมาดูช่วงใต้ท้องหน่อยดีกว่านี่ จะเห็นได้เลยครับว่าคันนี้เรามีการ ทำช่วงล่างแบบ stage หนึ่งแบบสวยๆเลย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกอีกทีหนึ่งตอนเสร็จวันนี้อัปเดตให้เจ้าของรถได้อุ่นใจหน่อยว่าเฮ้ยมาถึงขนาดนี้แล้วนะอีกนิดนึงอาจจะเป็นเรื่องการลอง test
ใช่ครับ
นะครับรถทุกคันทำจากเราไปเราจะมีการลอง test อย่างน้อยๆ
ใช่ขอวิ่ง test หน่อย
500 โล
ใช่ครับ
นะครับก็เดี๋ยวไปติดตามชมนะครับคันนี้มองเผินๆแต่อะไหล่นี้หนักหนามาก
มองเพลินๆเหมือน standard
ใช่
แต่ข้างในใหม่ล้วนๆครับ